สวัสดีครับมื้อนี้มาอัปเดตทายาทดำเจาะเกาะครับ มาพี่น้องตามมา มาครับเบิ้งครับ คอกแรกครับ บ่ โอ้แข็งแรงบินขึ้นมาเองได้แล้ว ครับปุ่นเกี่ยวมือเลย ครับ เพราะว่าที่ผ่านมาผมบ่มีเวลามาเบิ่งนะครับเนาะ คือว่าผมเฮ็ดงานอยู่อุดรบ้านผมอยู่สารคาม ผมบ่มีเวลามาเบิ่ง บัดนี้ก็สิเฮ็ดเรื่องง่ายมากสิได้ง่ายมาปีนี้นะครับได้มาเบิ่งเป็นจริงเป็นจัง สาเหตุที่ไก่หน่อยถึงบ่กล้าแบ่งไก่2-3เดือน เพราะว่าบ่มีเวลาเบิ่งว่าไก่มันไปยังไงมายังไงผมบ่ ส่งให้พี่น้องบ่กล้าส่งนะครับ ต้อง ให้เห็นสีไก่5-6เดือน หรือว่าให้เห็น คัดพันธุ์จังสิ แบ่งนะครับ นี่คือเหตุผลนะครับ อันผมในเบิ้งเองมีเวลาเบิ้งให้ผมชั่วผมกล้าแบ่งอยู่2เดือน3เดือนว่าเป็นลูกของเจ้าดำเจ้าเกาะหลานเจ้าดำเจ้าเกาะอีหลี ครับ แม่เขาก็สามเอียวนะครับ หุ่นแรกที่ผมอัปเดตให้เบิ้งนี่สิออกสีสานะครับ พี่ไส้เขาหุ่นแรก ครับ ซุมนี้ก็น่าจะสีสาคือกันนะบ่พลาดครับมันมีแกมสีสานำ ครับครับไปเบิ้งคอกต่อไปครับคอกที่สอง ครับคอกที่สองแม่เขานี่เป็นมณีแดงนะครับ กูเกิดแม่ผมก็อยู่น้ำผมนี่แหละชนะมาซีไฟ ทุบหลังเขาร้อยปีกลงหลังครับ กูเกิดเขานี่เจ้าทับทิมดำนี่ ก็สร้างชื่อเสียงให้ผมก็พอสมควรครับ ครับเอามา ไขว้ใส่ ทายาทเจ้าสุดใจครับเอ้ย ร้านเจ้าสุดใจ เป็นทายาทของ นี่ครับพ่อเขาบกเขียว ครับในซุ้มพอพันธุ์ ครับตัวนี้คือลูกเหลือประมาณ เก้าโตครับ ลูกเหลือเก้าโต ครับไปเบิ้งอีกข้อหนึ่งข้อนึงก็แมบครับ อีลาไหม ไทยให้ FC เบิ่งอะ ครับ อันนี้รู้สึกว่าสิไข่10กว่าหน่วยครับ12 13หน่วย ไข่ดกมากครับ ครับ ต้องเส้นไล่เส้นไว้เส้นกำกับไว้พร้อม คือว่าผมไม่มีเวลาเบิ่งไอ้ม่านกำกับเลยครับ นี่คือเหตุผลครับ ไอ้หล่ะคำคุณ ขอกเพิ่นก็อยู่จังซี่แหละครับ เอาครับไปต่อครับ ครับพ่อพันธุ์ครับ บักลุดบด บาละหำเลยครับ ครับนำเขา12,000 บาท สุ่มพญาอินทรีน้องจอก ครับผสมยาวๆไปครับ ครับมาเบิ้งอีก ทายาทเขาอีกครับ อีกคอกหนึง ครับพี่น้อง ตอนนี้เหลือ8ตัวครับบอ8ตัวไข่9หน่วย แม่พันธุ์ตัวนี้ จำใบนั่นบ่ไว้อยู่ในใบประวัติสั่งมาจาก ไอ้น้ำ ต่อขันชัยฟาร์มครับต่อขันชัยฟาร์ม ครับน่าจะเป็นพันทองแท้เจแปนยังเพิ่นนี่แหละ เดี๋ยวเอาใบพายใบประวัติให้เบิ่งครับ กับเบิ้งนี่ครับกับเบิ้งใหญ่ครับ มอง เพาะไก่ผม อนุบาลไก่ เดี๋ยวปีนี้ได้ย้ายมาบ้านก็ มีเวลาได้เบิ่งเป็นตู้เป็นตะ ครับ สำนี้นะครับ เฮ็ดใจรักครับเฮ็ดสำนี้ละ ครับตัวนี้ก็ทายาทดำเจาะก้อยกันครับ ครับเท่า ครับแม่เขาลูกสาวดำอุดรนำเขาจากเสียตีร้อยล้านเอ้ยเสียตี บุรีรัมย์เสียตีร้อยล้าน ครับ ครับผมสวัสดีก่อนนะครับ สวัสดีครับ